ครับผมนี่ก็จะเป็นนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะมี บรรยากาศที่สวยงามมากครับผมนะฮะ ตรงด้านนู้นก็จะเป็น ถนนนะครับ ถนนที่ผมถ่ายวิดีโอตะกี้นะครับผมเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ของเรานะครับผมเนี่ย นะฮะ แล้วก็บรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นนะฮะถัดจากของเราก็จะเป็นทุ่งนาเหมือนกันนะครับ มีทุ่งนามีภูเขานะฮะ มีทุ่งนาแล้วก็มีภูเขาด้วยฮะ มีภูเขาครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าด้านหลังนี้ทำเป็นบ้านพัก ทำเป็นบ้าน2ชั้นเนี่ยก็จะเห็นภูเขาได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น คูน้ำนะครับผมนะซึ่งเราเวลาที่เราจะถ้าเกิดว่าเราต้องการขุด บ่อน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการขุดบ่อน้ำที่ในพื้นที่ของเรานะครับเราสามารถที่จะนะผ่านน้ำจากตรงนี้นะครับนะเข้าไปยังพื้นที่ของเราได้นะครับน้ำตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำที่มาจากเขื่อนแม่กวงนะครับผมนะเป็นน้ำที่ค่อนข้างใสนะครับเป็นน้ำเขื่อนนะครับไม่มีสารเคมีอะไรต่างๆนะเพราะว่า ไม่ได้ผ่านไปยังไร่นาของเกษตรกรแล้วก็ไหลกลับมานะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการผ่านน้ำเข้านาและ ขังไว้ในนาอย่างเดียวนะครับก็จะเป็น น้ำที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะมีกุ้งหอยปูปลานะครับผมหอยเชอรี่อะไรต่างๆก็มีนะ พวกสัตว์พวกอะไรต่างๆสามารถอยู่ได้ น้ำตรงนี้ก็สามารถใช้ในเรื่องของการเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะขอสลับกล้องนะครับเพื่อให้ดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ